มีตาด้วยอัญชันเอาอะไรวันนี้
ฉันค่ะมันไปโรตีเดียวที่ฉันต้องเลือกลายแมว
เฮ้ย โอ้โหเอาลูกตายแล้ว
วิ
กินหรือเปล่าเนี่ยเอาไปเนี่ย
ฉันจะเอาอะไร
กินด้วยนะถ้าเอาไปเนี่ย
เห็นไหมเนี่ยมี สีเขียวก็มีสีเหลืองก็มีสีเหลืองเนี่ย
เออ
ตาผีก็
ตาเขียวกับเหลืองเหรอ
ใช่
เออ
น่ากลัวจังทำไมพ่อเห็นบักเกอร์เห็นไหมเนี่ย พ่อ เหมือนกุชชี่เลยอ่ะ
อ๋อเหมือนสกุชชี่
ใช่
โอ
พ่อ
้
อันนี้คือเรนลี่ ยั่ว
เยลลี่เหรอ
ใช่เรนลี่ พ่อ
สรุปแล้ว
เปรี้ยวควายที่ฉันเคยกินอยู่ที่ฉันเคยกินอยู่โรงเรียนอยู่เนี่ย
ของใครเอาไปให้อ่ะ
แม่
แม่เอาไปให้เหรอ
ใช่ อุด
เอาเสียตัวไหนก็เอาเลย ท่านจะเอาอะไร
แล้วฉันจะเอาขนมโดนัท
ไหนขนมโดนัท
ไม่ใช่พิษ
แล้วมันแพงไปเหรอวะ เดี๋ยวแม่เอกจะบ่นให้อีกนะ
อยากได้
เอาก็เอาเอาเข้าไปเอาก็เอา
ว่ามันกินยังไงก็กินไม่ได้ อ้าว
โดนัทเหรอ
ไม่ใช่โดนัท ที่ของเล่นไง เป็นเครื่องเติมน้ำมันเลย พ่อเห็นไหมเนี่ยเหงื่อ ราคาไม่แพงเท่าไหร่
ราคาไม่แพงเท่าไหร่กินก็ไม่ได้
กินก็ไม่ได้
เป็นร้อยเลยเนี่ย
แต่มันกินได้นะพ่อ
99 บาท
แต่มันกินไม่ได้
เอาอะไรอีกเอาขนมอะไรอีกเอาเลย
แต่เนี้ย
เอาขนมอะไรอีก
เอานาหนู
สแน็คแจ็คไหม
ที่เอา
เอาสแน็คแจ็คไปกินโรงเรียนดิไม่เอาเหรอ ฮะ
ฉัน เอาอมยิ้มไปกินที่โรงเรียน
เมื่อไม่เอาไปหรอกเดี๋ยวครูจะด่าเอานะ อมยิ้มไปมันปวดฟัน
เอาช็อกโกแลตไปกินก็ได้
เอาตัวนี้ไหม ไว้อะไรเนี่ย ช็อกโกแลต ช็อกโก้คิปปี้
อันนี้ก็ ช็อกโกแลตเหมือนกันนะพ่อ
เอาไหมเนี่ย
เอา พ่ออันนี้คือใบไม้
เอากี่อัน นี่ช็อกโกแลตข้างในเนี่ยไม่ดำๆ
ดำๆเหมือนที่เลยอ่ะพ่อ
เฮ้ยมาไม่ขี้เลย พูดไปเรื่อย
พูดไปเลยอันนี้คือ รสอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพ่อเอาตัวนี้ให้ทางนั้นนะ
โอเค โอเคนะ
ตัวนี้อ่ะช็อกโกแลตตัวนี้ อันนี้ แล้วก็ตัวนี้
พ่อมันเอาออก น่าจะเอา
จะนั่งให้เล่นเล่นเต็มที่เลยเหรออันชัน
มีแค่ติดแค่
จะนั่งซะเต็มที่เลยนะ
ไอตี
อะไรเนี่ย
กีตาร์ไง
อันนี้จะเอาเรือเล่นเฉยๆเนี่ย
เอาเล่น
เล่นเฉยๆเอาวางไว้คืนน่ะ กีตาร์มันน้อยไปเราไม่ต้องกีตาร์ใหญ่แล้ว
พ่อ อย่าดื้อนะ
พ่อไม่ได้ดื้อ ไปพอแล้ว
ไม่ใช่เอายาแกไปกินโรงเรียนไม่ใช่ไม่ได้เอายาแกไปกินโรงเรียนเลยอ่ะ
นี่พ่อก็ซื้อให้ทุกวันอยู่นะ10 บาท
ไม่ใช่เอา กุ้งพริกเกลือ ที่ผัดมันเผ็ดอร่อยเต็มตัวพอดี
มันห่อใหญ่นะ เอาไปกินโรงเรียนได้เลยห่อใหญ่อย่างนั้นนะ
กินโรงเรียนได้ไม่เป็นไร
มา เต็มไม้เต็มมือเนี่ย
อยาก
เอาบ๊ายบายก่อนทั้งนั้นนะ บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน